สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์นุ้ย Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไทยทาวน์กันค่ะทุกคน ที่ไทยทาวน์ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะคะทุกๆคน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไทยทาวน์ไปชม ไปเดินหาขนมนมเนยไปเดินหาอาหารไทยกินกันดีกว่าค่ะทุกคนไปค่ะ เด็กๆอยากจะกินเครปค่ะทุกคน นุ้ยก็เลยพากันมาที่ร้านเครปคุณลุงค่ะทุกคน ร้านเครปคุณลุงตั้งอยู่ที่ร้านข้าวสารนะคะ ทุกคนตรงร้านถนนข้าวสารนะคะ จะมีร้านอาหารด้วย แล้วก็จะมี ขนมสดนะคะ ทุกคนขายตรงบริเวณหน้าร้าน แล้วก็ มีเครปด้วยค่ะทุกคน เครปร้านนี้อร่อยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ นุ้ยก็มาขออนุญาตถ่ายทำค่ะทุกคนต้องขอบคุณเจ้าของร้าน ต้องขอบคุณน้องเขามากเลยค่ะทุกคนที่ว่าเขาอนุญาตให้เราถ่ายทำนะคะทุกคน feel คล้ายๆเมืองไทยเลยค่ะทุกคนอากาศเย็นๆอากาศหนาวๆแบบเนี้ยได้กินเครปอ่ะ แบบมีความรู้สึกแบบอุ่นมากเลยค่ะทุกคนดูบริเวณ ซุ้มเขาเรียกว่าอะไรนะโคมไฟสิเขาทำเหมือน แบบกรงนกเลยค่ะทุกคนแต่ก็สวยดีค่ะทุกคนขณะที่เรายืนรอให้แป้งสุกนะคะทุกคนนุ้ยก็ ดูวิวดูบรรยากาศข้างๆร้านเนี่ยค่ะเขามีเมนูให้เราเลือกด้วยนะคะ ทุกคนเราสามารถที่จะเลือกเมนูตามนี้ได้เลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เราสามารถที่จะเลือกดูได้เลยว่าเราอยากกินอะไรใส่กับอะไรราคาเขาก็จะมีอยู่ที่ในเมนูนั่นแหละค่ะทุกคน ถ้าเราคิดไม่ออกว่าเราอยากจะกินอะไรเราก็หยิบเมนูขึ้นมาดูเลยค่ะทุกคนเราสามารถที่จะดูได้ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็แป้งก็เริ่มสุกแล้วค่ะทุกคนน้องเขาก็เริ่มที่จะตัดขอบออกแล้วเพื่อตกแต่งขอบให้มันสวยงามค่ะทุกคนดูดิ ก็เครปนี่พูดถึงว่า ยืนรอก็ไม่นานนะคะทุกคนก็ประมาณสักใช้เวลาประมาณ3-4 นาทีค่ะทุกคนก็ได้กินแล้วล่ะค่ะเนี่ยค่ะแต่ว่าปกติกลางคืนน่ะสมมุติว่าช่วงเย็นๆแล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ยร้านเครปร้านเนี้ยคนเยอะมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็ต่างชาติหมายถึงว่าพวกต่างชาติเขาก็ชอบมากินแล้วก็ชอบแบบมาลองซื้อเหมือนกันนะคะทุกคน คือทุกคนก็อยากจะลองชิมเนาะร้านอาหารไทยเราอะขายดีมากเลยนะคะทุกคนยิ่งต้องมาดูช่วงกลางคืนค่ะทุกคนช่วงกลางคืนก็จะเห็นคนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันส่วนนุ้ย นานๆจะได้เข้ามาในไทยทาวน์ทีค่ะทุกคน ก็คือจะเป็นเดือนละครั้งค่ะทุกคนเพราะว่า ถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องได้เข้ามาก็ไม่ค่อยได้เข้ามาหรอกทุกคนเพราะว่า ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะ สูงอยู่เหมือนกันค่ะทุกคนน่าจะเป็นค่ารถก็แค่รถนี่ก็ตกอยู่ที่ประมาณไปกลับนี่ก็ประมาณ เกือบ10 เหรียญได้แล้วค่ะทุกคน 10 เหรียญก็ประมาณ 200 กว่าบาทค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เห็นไหม นุ้ยสั่งเป็นหมูหยองน้ำพริกเผาค่ะทุกคน อร่อยค่ะทุกคน แบบกินร้อนๆนี่แบบเหมาะกับฤดูหนาวมากเลยค่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย ถ้าใครมาเที่ยวที่ประเทศออสเตรเลีย ถ้าใครมาเที่ยวที่ซิดนีย์นะคะ อย่าลืมแวะไปอุดหนุนเครปคุณลุงด้วยนะคะทุกคน น้องเขาทำอร่อยมากเลยค่ะทุกคน กรอบอร่อยแล้วก็ ร้อนๆ ดีเลยค่ะทุกคน ฟีลแบบว่าเมืองไทยเราเลยค่ะทุกคน เนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะได้กินแล้วนี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ใครคิดไม่ออกว่าอยากจะทานอะไรก็ไปเดินไปเลือกไปชมได้เลยค่ะ มีขนมเยอะแยะมากมายอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะทุกคน เขาก็จะวางใส่คล้ายๆ ฟีลแบบรถเข็นตลาดนัดบ้านเรานั่นแหละค่ะทุกคน ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน ได้แล้วได้แล้วค่ะ นี่เห็นไหม ลูกสาวนุ้ยกินโชว์เลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ อร่อย อร่อยจริงๆ แล้วก็จะมีขนมด้วยนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ด้านในก็จะเป็นเครปใช่ไหมคะ ตรงด้านหน้าเนี่ยคล้ายๆก็จะเป็นรถเข็นที่ขายพวกขนม พวกผลไม้ดองเอยขนมต่างๆมากมายเลยค่ะทุกคน เขาก็จะมีแบบเนี้ยขายแบบเนี้ยทุกวันค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากทานอะไรก็มาเลือกมาซื้อมาลื้อมาหากันได้เลยค่ะทุกคน จ่ายเงินสดด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ อยากกินอะไรก็มาเลือกชมได้เลยค่ะทุกคน นี่เห็นไหม พอเห็นข้าวเหนียวมะม่วงแล้วนึกถึงน้องมิลลี่เลยค่ะ มิลลิ น้องเขาชื่อมิลลิเนาะ นึกถึงน้องมิลลิเลยค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าใครมาเที่ยวที่ซิดนีย์นะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนชาวไทยเราด้วยนะคะทุกคน ร้านคนไทยเราด้วยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ มีขนมเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะ ไปอุดหนุนด้วย อุดหนุนคนไทยเราด้วยนะคะ ทุกๆคน ใครที่แวะเข้ามาเที่ยวในไทยทาวน์ก็เหมือนกัน อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะทุกคนจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปทานอาหารเที่ยงกันค่ะทุกคน ปลาร้าจะเยียวยาทุกอย่างค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ขาดได้ซะที่ไหนแล้วคะทุกคน ปลาร้าเนี่ยขาดไม่ได้เลยค่ะ บอกตรงๆเลยค่ะ ร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เราก็ไปสั่งก็มีส้มตำปูปลาร้าแล้วก็น้ำตกหมูด้วยค่ะทุกคน บอกเลยนะคะทุกคน ส้มตำปูปลาร้าร้านนี้อร่อยค่ะ ส้มตำเขาอร่อยถูกปากมากเลยค่ะทุกคน อาหารเขาก็ ถูกปากหลายอย่างเลยค่ะทุกคน อร่อย อร่อยหลายอย่างค่ะทุกคน ร้านนี้นุ้ยก็ เดี๋ยวนะ จำชื่อ เดี๋ยวร้านนัว นัวลาวไทยค่ะทุกคน อร่อย อร่อย นุ้ยไปทานที่นี่บ่อยมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ปลาร้า เห็นไหมคะ เห็นไหม เข้าไปชมใกล้ๆเลยค่ะทุกคน เห็นไหม ขอกระซิบกระซาบอย่างหนึ่งนะคะทุกคน คือถ้าสมมติว่า ไปสั่งนะ สั่งส้มตำหรือว่าสั่งยำ สั่งลาบ สั่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะมีแบบปริมาณการเผ็ดนะคะ มีเผ็ด เผ็ดน้อย เผ็ดกลาง แล้วก็เผ็ดมาก แค่เผ็ดกลางนี่ก็กำลังพอดีสำหรับนุ้ยแล้วค่ะทุกคน เคยสั่งแบบเผ็ดมากๆนะคะทุกคน แบบหุบปากไม่ลงเลยค่ะทุกคน เผ็ดจริง เผ็ดจัง เผ็ด เผ็ด เผ็ดค่ะทุกคน เผ็ดมาก เผ็ดเบอร์ แต่ว่าเห็นไหมคะ ดูใกล้ๆค่ะทุกคน อุ้ยแค่เห็นภาพนุ้ยก็น้ำลายไหลแล้วค่ะทุกคนจ๋า น้ำลายไหลแล้วค่ะ ทุกคนเอ้ยดูดิ เห็นไหมคะ ดูดูดูจากสีน้ำปลาร้านะคะ ทุกคนเห็นไหม อร่อยอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ใครเห็นภาพนี้แล้วไม่อยากกินไม่น้ำลายไหลนี่นุ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อค่ะทุกคน ไม่เชื่อจริง ๆ ค่ะ มาค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ดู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 จากลักษณะ เห็นไหม ดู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 น่ากินไหมล่ะน่ากินไหมล่ะปะ นะคะแล้วก็ด้านหน้าเขาก็จะมีแบบว่าเป็น อาหารตามสั่งด้วยนะคะ ทุกคนเป็นข้าวราดเหมือนร้านข้าวแกงอะทุกคน เขาก็จะมีป้ายด้านหน้าบอกด้วยว่า กี่อย่างราดกี่อย่างราคาเท่าไหร่ค่ะทุกคนอย่าลืมแวะไปอุดหนุน แล้วก็แวะไปชิมอาหารร้านไทย อุดหนุนคนไทยด้วยกันด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าใครแวะมาเที่ยวที่ซิดนีย์นะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ทุกคนอย่าลืมแวะไทยทาวน์นะคะ ทุกคน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆ ครั้ง ฝากกด love กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ นุ้ยจะนำสาระและสิ่งดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะบาย